สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ กับโครงการลลิตา วิลล์ค่ะ ที่นี่เดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังรายล้อมค่ะ ไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อาทิเช่น ห้างสรรพสินค้าโรบินสันชลบุรีค่ะ แล้วก็ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อย่างเช่น CJ Supermarket ค่ะ และ Top Market แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะ จากทั้งโรงพยาบาลและโรงเรียนพานทองอีกด้วยค่ะ และในโครงการนะคะ เรามีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกนะคะ โดยใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันอีกด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านกันแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 140/7 ค่ะทาวน์โฮม 1 ชั้น ขนาดพื้นที่กว้างขวางค่ะ ประมาณ 40.5 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มีสวนบริเวณด้านข้างตัวบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเรามีการติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้แล้วรอบๆตัวบ้านนะคะ มีผ้าม่านแถมให้ด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะโซนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นค่ะ วางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆ เมื่อเดินลึกเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ค่ะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกด้วยค่ะ กลางตัวบ้านจะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ สำหรับห้องครัวค่ะ เรามีการ built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ค่ะ ตู้เก็บของต่างๆ และซิงค์ล้างจานนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เรามีการต่อเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูพื้นทำหลังคาไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้พื้นที่ส่วนนี้นะคะ อาจจะทำเป็นบริเวณครัวเพิ่มเติม หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถจัดวางเตียงนอนได้ถึงขนาด 6 ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะมีขนาดที่เล็กกว่าห้องแรกเล็กน้อยนะคะ คุณผู้ชมสามารถจะทำห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านลลิตา วิลล์ เริ่มต้นที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาล 2 ขับต่อไปอีก 1.2 กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ขับตามทางไปอีก 500 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะ ให้คุณดาวน์โหลดฟรี ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ เรามีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับ EP หน้าค่ะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ